ครับ สวัสดีครับ สวัสดีวีพีเพื่อนนะครับ สวัสดี FC ผู้ชมคลิปในช่องทุกท่านนะครับ อยู่กับผมบุญส่งแบคโฮครับผม ครับวันนี้ผมจะมาพูดคุยนะครับ ออกเขาเรียกแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเนาะ ก็มีFC นะครับ เม้มมาทางช่อง YouTube นะครับ ว่าให้ผม แนะนำในการดูรถแบคโฮให้หน่อยนะฮะ ก็คือว่าเขาเรียกว่านะบุญส่งช่วยแนะนำแล้วก็อะไรนะ แนะนำเรื่องการซื้อรถ75 รุ่น 8 ให้หน่อยนะฮะเขา เรียกผมนะคงจะอายุน้อยกว่าผมเนาะคือเขาอยากรู้ความเห็นเขาบอกว่าไม่มีความรู้ อันนี้ผมก็จะทำคลิปอธิบายนะฮะ อธิบายเบื้องต้นนะฮะ ให้กับ พี่ๆเพื่อนๆแล้วก็น้องที่ว่าจะซื้อรถเนี่ยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ น้องจะซื้อรถน้องต้อง ศึกษาก่อนนะครับ นะฮะศึกษาก่อนว่า งานที่เราทำเนี่ย มันใช้รถไซส์ไหนนะฮะมันใช้แถวบ้านเราเนี่ยใช้รถไซส์ไหน ใช้75หรือว่า120ซะส่วนใหญ่หรือแล้วก็อีกอย่างงานของเราเนี่ย งานของเราเนี่ยมันเป็นงานของรถเล็กใช่ไหมตามที่เราต้องการใช่ไหมถ้าเกิดถูกต้องแล้วก็เราจะได้ซื้อรถได้ตรงรุ่นนะฮะอันนี้ก็ด้วยความเป็นห่วงเนาะ เพราะว่าที่ความคิดในความคิดผมก็คือรถใหญ่เนี่ยมันทำงานเล็กได้นะครับอย่างรถไซส์120เนี่ยมันทำงานเล็กได้ทำงานรถ30ทำงานรถ75ได้ นะครับแต่รถเล็กกับรถ75เนี่ยมันก็ทำงาน120ได้นะครับมันก็ทำได้อยู่นะมันก็ทำได้อยู่แต่มันก็ อาจจะเกินขีดความสามารถไปนิดนึงแต่ถามมันทำได้ไหมมันก็ทำได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรา ตกลงปรงใจว่าจะเล่น75จริงๆเดี๋ยวผมก็จะอธิบาย คร่าวๆให้นะครับผมก็เองไม่มีองค์ความรู้เยอะนะกับสำหรับ75รุ่น8นะ ก็คือว่ายังไม่เคยใช้ไม่เคยขับด้วยนะฮะแต่ก็เห็นผ่านๆนะครับก็เป็น75รุ่น8เนี่ยจะเป็นรถนำเข้าจาก ญี่ปุ่นหรือไม่อันนี้ไม่แน่ใจนะครับอันนี้ไม่ฟันธงไม่ confirm นะเพราะรถตัวนี้ส่วนใหญ่รถที่มาจะเป็นรถประมูล นะครับที่เจอจะเป็นรถประมูลนะฮะประมูลมาจากทางไต้หวันทางจีนทางอะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็ต้องดูสภาพให้ดีนะครับ นะฮะอันดับแรกเราก็ไปดูว่าที่เราจะไปดูเนี่ยเราจะไปดูร้านไหนนะฮะร้านไหนที่เราจะไปดู แต่ก่อนจะไปดูรถก็อยากให้ไปดูรถ นะฮะแถวแถวใกล้ๆบ้านเราหรือคนรู้จักนะฮะที่เขาใช้เนี่ยเราลองไปลองขับดูก่อน ลองขับรถที่เขาสมบูรณ์ดูก่อนว่า รถที่เขาสมบูรณ์เนี่ยเขาใช้งานเป็นยังไงขับเป็นยังไง ขับดีไหม มีปัญหาอะไรไหมไปลองไปพูดคุยกับเขาดูนะฮะพูดคุยกับเขาดูว่าเนี่ยที่ใช้มีปัญหาอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นะเรียกเปลี่ยนความคิดเห็นกันพูดง่ายๆนะไปขอความคิดเห็น แต่ถ้าเกิดไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่เกิดเราไม่มีเรามุ่งหน้าจะไปดูรถ เก่าอย่างเดียวเลยเก่ายิบเก่าอะไรเนี่ยเก่านอกเนี่ยเราจะไปอย่างเดียวเลยเราก็ไปดู ก็ให้ไปดูร้านที่มีความน่าเชื่อถือนะครับ มีดูร้านที่มีความน่าเชื่อถือคือร้านที่ค่อนข้างที่จะ สามารถรับประกันให้เราได้ความหมายคือถ้าเกิดเราซื้อรถเขาไปแล้วเนี่ยผ่านไป5 เดือน6 เดือน คือประกันมันหมดอยู่แล้วประกันรถเก่าเก่านอกเขาประกันแค่เดือนเดียวเต็มที่ก็15 วันเดือนเดียว นะฮะแต่นี่ว่าปัญหาของมันก็คือว่าถ้าเรามันมีปัญหาขึ้นมาในกรณีที่อะไหล่เอ่ย control วาล์วเอ่ยปั๊มผลิตเอ่ยมีปัญหาเนี่ยทางร้านเนี่ย จะมี แนะนำที่ซ่อมให้เราได้ไหมหรือว่าแนะนำแหล่งอะไหล่ให้เราได้ไหมเนี่ยประเด็นมันอยู่ตรงนี้ พอรถ75รุ่น8เป็นรถที่รุ่นค่อนข้างรุ่นใหม่นะฮะค่อนข้างรุ่นใหม่ ก็เคยได้ยินมาว่ารถใหม่ป้ายแดงเนี่ยซื้ออารยะมาก็ยังมีปัญหาเรื่อง control วาล์วนะฮะจากคนที่ผมรู้จักกันนะ อย่าง รถที่ผมคนรู้จักกันนะแต่จะไม่อยากเอ่ยชื่อเนาะแต่ก็รู้จักกันนะรู้จักกันนะฮะก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงอยู่พอสมควรนั่นเขาก็ ทาง อายะเขาก็มาเคลม control ให้โอ้แต่ก็ว่าจะเคลมก็ใช้เวลาพอสมควรอยู่เหมือนกัน นะฮะก็ค่อนข้างจะเสียเวลาเข้าไปพอสมควรนะฮะเขาก็บอกงานเงินหลุดไปพอสมควร แต่นี่เราก็เลยบอกว่าเขาเลยอยากให้ ทดลองดูว่าไปพูดคุยกับคนที่เขาใช้เป็นยังไงบ้างมีปัญหาอะไรไหมแต่รถใช่ว่ารถเก่านอกเนี่ยมันจะมีปัญหาทุกคันมันก็ไม่ใช่นะครับเพราะมัน ไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะฮะรถดีก็มีนะครับรถที่ดีมากก็มีนะฮะรถไม่ดีก็มีปนกันไป ก็เรียกว่าการซื้อรถมือสองก็ต้องไม่มีความเสี่ยงนะฮะเราก็ทำใจไว้ส่วนหนึ่งนะครับ เวลาเราซื้อเราก็ไปดูไปลองขับ จริงๆเราต้องไปลองขับอย่างที่ผมว่าต้องไปลองขับรถ รุ่นเนี้ยที่เราจะซื้อเนี่ยลองขับดูก่อนถ้าเราลองขับดูแล้วรถที่สมบูรณ์ feeling มันเป็นยังไง แล้วเราค่อยไปลองรถที่เราจะซื้อนะครับว่าขับมันใกล้เคียงกันไหม นะฮะใกล้เคียงกับที่เราต้องการไหมเวลารู้ก่อนนอกแล้วก็ดูครับดูเครื่องดูปั๊มนะครับดูเครื่องดูปั๊มดูภาพรวมว่ารถมันรุ่นมันเดิมไหมก็อย่างที่บอกแหละก็ต้องย้อนกลับไปอ้างอิงว่า ถ้าเกิดเราได้มีตัวอย่าง75รุ่น8ของคนอื่นน่ะที่มันสมบูรณ์ที่เป็นระบบครบๆอ่ะเราจะได้อ้างอิงรถเราว่า ตัวเดินรุ่นนี้มอเตอร์สวิงแบบนี้ปั๊มแบบนี้อ่ะมันตรงกันไหมมันมีการสับเปลี่ยนมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย เราจะได้รู้รถที่เราจะซื้อเนี่ยมันมีการสับเปลี่ยนอะไรมาหรือเปล่าเพราะเราก็ไม่รู้บางทีก็จะสับเปลี่ยนอะไรมานะครับอย่างในกรณีรถผมเนี่ย ตัวเดินสองข้างอ่ะก็ยังไม่เหมือนกันเลยนะฮะอีกข้างเป็นรุ่นใหม่อีกข้างเป็นรุ่นเก่าเขาก็เปลี่ยนมาจากญี่ปุ่นอ่ะจากญี่ปุ่นที่ว่าญี่ปุ่น แท้ๆเดิมๆอ่ะรถผมเอง ก็ยังตัวเดิมก็ยังเปลี่ยนเลยอันนี้เราก็อ้างอิงเอาอ้างอิงง่ายๆกับรถผม นะครับเวลาดูรถนะฮะดูเครื่องนะฮะดูเครื่องรุ่นนี้เป็นเครื่องแบบไหนเป็นเครื่องอีซูซุนะฮะอีซูซุ4สูบเทอร์โบนะครับเครื่อง4LE อะไรเงี้ย เราก็ดูว่าไอระบายแรงมานะแต่เครื่องอีซูรุ่นเนี้ยไอระบายมาแรงอยู่แล้ว นะฮะไอระบายมันแรงอยู่แล้วก็ ต้องดูว่า มันมากมันน้อยมันขนาดไหนมันดันออกไหมวัดไหมถ้าเกิดเครื่องมันแลดีอะไรดีดูปั๊ม เวลาเราทำงานเนี่ยเราลอง test ทำงานเนี่ยประมาณ test สัก10 นาที15 นาที test ดูเนี่ย เราก็ต้องเวลาเรา test กำลังเราก็ต้องดูเริ่มต้นแบบแรกๆเราก็ลองดูที่ว่าติดเครื่องเนี่ยแค่เราติดเครื่องเนี่ยบูมเบอร์มันยกได้ไหม ติดเครื่องแบบไม่ต้องเร่ง เร่งนิดๆเร่งนิดเดียวมันเดินได้ไหมมันบิดฉีกตัวได้ไหมฉีกตัวมันรถเกี่ยวได้ไหมแบบฉีกเดินหน้าถอยหลังไปรถเกี่ยวได้ไหมกำลังมันดีไหม เอาข้ามเอาออกยกด้วยใช้อุปกรณ์ร่วมมาสะดุดไหม ถ้ารถมันดีมันใช้งานอุปกรณ์ร่วมอะไรมันก็จะไม่สะดุดนะฮะมันก็จะต้องเข้าแต่มันเข้าช้าหน่อยแต่มันจะไม่มีอาการสะดุดไม่มีอาการสั่นนะฮะถ้าเกิดมันสะดุดมันสั่นมาอะไรเนี่ยเราก็ต้อง คิดได้แล้วว่า เฮ้ยมันรถมีปัญหาหรือเปล่าเรื่องปั๊มเรื่องอะไรอันนี้เวลาดูนะฮะอย่าก็พยายามอย่าให้ดูคันเดียวนะให้ไปดูหลายๆคัน ในรุ่นเดียวกันดูได้หลายร้านนะครับดูได้หลายร้าน นะดูได้หลายร้านนะฮะเราก็จะซื้อสดหรือว่าจะจัดไฟแนนซ์เราก็ว่ากันไปแต่รถเก่านอกมันจัดไฟแนนซ์ได้อยู่แล้วนะฮะจัดไฟแนนซ์ได้อยู่แล้วนะฮะจัดไฟแนนซ์เราก็จัดไฟแนนซ์ก็จะดีอย่างนึง เสียอย่างนึงนะฮะซื้อสด ข้อดีของการซื้อสดก็คือเราไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนะฮะแต่ก็ต้องใช้ทุน สูงหน่อย นะฮะแต่ก็มีเงินเหลือๆอยู่มันก็ไม่เท่าไหร่นะฮะแต่ถ้าเกิดเรามีเงินพอดีพอดีอย่างผมเนี่ยไม่สามารถซื้อสดได้ต้องซื้อเป็นเงินผ่อนนะเนี่ยมันก็ต้องเหลือเงินเอาไว้ดูแลซ่อมบำรุงบ้างเพราะว่าเราซื้อมาเนี่ยเราก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่หมด เราต้องมาถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายไฮดรอลิกถ่ายน้ำมันตัวเดินถ่ายมอเตอร์สวิง นะฮะเนี่ยมันถ่ายหมดเลย นะฮะดีไม่ดีเราใช้ไปสักพักนึงอ่ะเดี๋ยวซีลกระบอกรั่วแล้ว อะไรเงี้ย นะฮะเพราะว่ารถมันรถบางทีกว่าจะซื้อขายกันได้มันก็จอดนานนะจอด6 เดือน7 เดือนอาจจะปีกว่า2 ปีอะไรเงี้ย นะครับแต่รถ รุ่นที่เป็น75รุ่น8เนี่ยรถปีค่อนข้างใหม่หน่อย โอกาสที่มันจะรั่วซึมเนี่ยมันก็จะน้อยหน่อยนะ อาจจะน้อยหน่อยอาจจะไม่ได้รั่วซึมเร็วขนาดนั้นนะฮะ แต่ก็อยากให้เผื่อใจไว้นิดนึงการซื้อของรถมือสองอะเนาะเผื่อใจไว้หน่อยว่ามันจะต้องมีอุบัติเหตุบ้างนะฮะ แต่ถ้าเกิดมันไม่อุบัติเหตุเลยได้ยิ่งดีนะฮะยิ่งดีแต่เราก็ไม่มีใคร เขาเรียกว่ามันไม่มีใคร ที่จะมากำหนดบอกเราได้ว่าเฮ้ยรถเราซื้อมาจะไม่มีปัญหาอะไรอะไรเงี้ยนะฮะก็ถึงอย่างที่บอกว่าก็อยากให้ดูนะฮะอยากให้ดูรถรุ่นที่เราอยากได้เนี่ย ดูซิว่ามันเป็นยังไงนะฮะ ว่ามันเป็นไงมันโอเคไหมอะไรเงี้ยอย่างที่ผมคิดว่าอย่างในความคิดผมนะคือความคิดผมเนี่ยถ้าจะเล่น75รุ่น8เนี่ยก็อยากให้ดูรถเป็น Mark Five 60นะฮะ ให้ดูควบคู่กันไปด้วยนะฮะควบคู่กันไปด้วยเพราะอะไรเพราะว่า อย่าง Mark Five 60นะฮะ Mark Five 60เนี่ยเป็นรถที่ก็ใช้กันแพร่หลายพอสมควร เลยแหละ และเป็นรถที่ปัญหาไม่ค่อยเยอะนะฮะปัญหาไม่ค่อยเยอะเครื่องก็โอเค ปั๊มก็โอเคนะฮะ แล้วบางทีเราก็เคยผมก็เคยได้ยินมาบ้างว่า คนที่เขาใช้อยู่นะ เขาบอกว่า มันกำลังดีกว่า75รุ่น8นะถ้า Mark Five เนี่ย คือที่กำลังดีกว่าเพราะว่ารถเขาไม่ได้ตัดระบบมันไม่ได้ตัดอาจจะดึงตัวอะไรเงี้ยลุยลงลุยหล่มเหนียวตัวเดินลุยหล่มเนี้ยมันเขาเรียกว่ามันไปได้ดีกว่านะฮะมันไปได้ดีกว่าตัว75รุ่น8นะฮะแต่75รุ่น8เนี่ยมันเป็นรถรุ่นใหม่ รูปร่างทรงอะไรเงี้ยมันก็ได้ดูสวยนะฮะดู คือเรียกว่าดูอลังการนะฮะดูอลังการดู เขาเรียกว่ามันจะดูเป็นรถรุ่นใหม่อ่ะพูดง่ายมันเป็นรถคือมันคือรถรุ่นใหม่นั่นแหละมันคือรถรุ่นใหม่ มันก็ดูน่าใช้น่าขับนะฮะแต่ก็อยากให้ดูทั้งสองรุ่นไว้คือให้หาศึกษาไว้ แต่อันนี้เราก็ไม่ได้เชียร์นะไม่ได้เชียร์ว่าให้ใช้ Mark Five ถ้าอยากได้75ก็เราก็เล่น75ไปแต่ก็ต้องดูว่าเราก็อย่างที่บอกอยากให้ไปศึกษาคนที่เขาใช้ดูว่าข้อดีข้อเสียรุ่นนี้มันมีปัญหาอะไรไหมอะไรไหมอยากให้หาข้อมูลเพิ่มเติมจากที่ผมบอกไปนะฮะเพราะว่าซื้อมาไงเราก็ต้องบอกอย่างที่บอกก็ต้องมาไล่ถ่ายเริ่มต้นใหม่อยู่แล้วนะฮะแต่ภาพรวมในความคิดผมก็ประมาณนี้แหละ นะฮะก็อยากให้ พี่ๆเพื่อนที่ว่าจะเล่นรุ่นนี้นะฮะหรือน้องเนี่ยที่เม้มมาเนี่ย ก็อยากให้ดูประมาณเนี้ยฟังจากผมประมาณเนี้ยแล้วก็ไป คิดดูนะฮะคิดวิเคราะห์ดูถ้าเกิดอยากได้รุ่นนี้พยายาม พาตัวเองไปอยู่ใกล้ๆมันเข้าไปหารุ่นที่เราจะต้องการจะซื้อเนี่ยไปดูไปสัมผัสไปพูดคุยให้ได้มากที่สุดให้เอาข้อมูลมาให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้เก็บข้อมูลไว้ เราก็ติ๊กไปเลย ว่ารุ่นเนี้ย เอากระดาษไปอันนึงไปถามพี่มันเป็นยังไงกินน้ำมันเท่าไหร่ อะไรยังไง วันนึงกินน้ำมันกี่บาททำงานชั่วโมงน้ำมันใช้เท่าไหร่อะไรยังไง ทำอยู่ชั่วโมงเท่าไหร่เนี่ยเราจะได้มาวางแผนกับต้นทุนเราถูกนะครับมาวางแผนถูกแล้วเราก็จะได้ไปดูกับรุ่นอื่นนะฮะแต่ถ้าเกิดในความคิดผมที่ผมมองนะในความคิดที่ผมมองดูนะถ้าเกิดว่า อย่าง75รุ่น8นะ เป็นรถญี่ปุ่นเป็นรถนอกนะที่เป็นรถโกเบนะรูปร่างสวยอีกรุ่นหนึ่งที่ดูแล้วมันก็ผมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ก็ดูแล้วมันก็สเปคใกล้เคียงกันก็จะมี75 75ของซานี่นะฮะอันนี้ก็ดูแล้วก็สเปคใกล้เคียงกันนะฮะก็ลองดูแต่มันเป็นแบรนด์จีนเนาะแต่ก็ลองดูว่า ก็มีคนเขาใช้อยู่เขาก็ว่าดีนะฮะมี FC ผมที่อยู่ทาง อะไรนะทาง สมุทรสาครสมุทรสาครใช่เขาก็ใช้อยู่เขาก็ว่าดีอันนี้ก็อยากให้ดูทั้งสองรุ่นเนี่ย เพราะว่าเราอาจจะมองว่าเป็นแบรนด์รองนะฮะเป็นแบรนด์รองนะฮะเป็นแบรนด์รองซานี่เป็นแบรนด์รองแต่โกเบเป็นแบรนด์หลักนะฮะแต่เพียงเท่านี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่ว่าสภาพของรถนะฮะรถอะมันจะ ดีมากดีน้อยเราก็ไม่รู้นะฮะ รถเก่าอะไรก็อย่างบอกรถเก่านอกนะฮะมันก็ต้องวัดดวงกันไปนะฮะเนี่ยอะไรประมาณนี้แหละครับ ก็อยากให้ไปดูนะฮะศึกษาสักสองรุ่นเนี้ย ที่ผมในสายตาผมที่ผมมองนะแต่ในความคิดผมที่ถ้าเกิดผมจะเล่นนะ ก็จะเล่นประมาณ2รุ่นเนี้ยก็อยากให้ศึกษา2รุ่นนี้เอาไว้ นะครับ ใช้เวลาพอสมควรเนาะพี่ๆเพื่อนนะครับยังไงบุญส่งแบคโฮต้องขอลาไปก่อนนะครับ อย่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ ถ้าเกิดใครอยากให้ผมพูดเรื่องอะไรหรืออยากรู้อะไรประมาณไหนอยากรู้ความคิดเห็นผม ก็เม้มมาได้ครับอย่าให้ผมพูดอะไรเรื่องอะไรนะครับแต่ก็ไม่ต้องเชื่อผมนะ แค่เก็บเอาไปคิดเฉยๆไม่ต้องถึงกับเชื่อนะฮะ เพราะว่าในโลกนี้ในประเทศนี้ เรื่องรถเนี่ยมันยังมีกูรูที่รู้มากกว่าผมอีกเยอะนะฮะเก็บเกี่ยวความรู้จากผม ไปส่วนหนึ่งไปหาจากคนอื่นมาส่วนหนึ่งมาผสมกันนะฮะให้มันเป็นหนึ่งนะครับเราจะได้ เขาเรียกว่ามันจะได้ตรงเป้ากับที่เราตั้งใจเอาไว้นะฮะอย่าไปเชื่อคนใดคนหนึ่งนะฮะจนเกินมากเกินไปนะฮะไม่ใช่ไม่ต้องเชื่อผมจนมากเกินไปนะเชื่อคนนู้นบ้างเชื่อคนนี้บ้างเอาข้อมูลมาผสมผสานกันนะฮะ ผมก็มีความคิดประมาณเท่านี้เนาะความคิดประมาณเท่านี้ นะฮะยังไงบุญส่งขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า นะฮะสวัสดีครับผม